สวัสดีค่ะวันนี้ป้าก็มีเรื่องจะมาคุยอีกรอบหนึ่งนะคะมันยังของขึ้นไม่หายค่ะนะคะ ป้าสามีป้าเป็นคนสวีเดนนะคะ เสียภาษีตั้งแต่อายุสิบเจ็ดถึงอายุหกสิบกว่านะคะไม่บ่นสักคำนี่คือหน้าที่บางคนก็ถามว่า ทำไมถึงไม่ได้อยู่สวีเดน สามีป้าตอนอายุสิบเจ็ดหลังจากที่จบม หกแล้วก็ไปสมัครเป็น ทหารนะคะ สมัครเป็นทหาร แล้วก็หลังจากที่สมัครเป็นทหารจนออกมาอยู่ใช้ชีวิตปกติ เขาก็ต้องทำงานเขาไม่เคยว่างงานเลยคนคนนี้เพราะเขาเป็นคนขยัน อยู่ หน่วยทหารก็เป็นหัวหน้าเขานะคะ หัวหน้าเขาเนี่ยตอนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มเล็กๆเนี่ยยี่สิบกว่าคนอ่ะอันนั้นอาจจะมาเป็นใบเบิกทางเขาก็เขาก็มาทำงานกับบริษัทอิเล็กสันนะคะ ก็มาเป็นหัวหน้าของ กลุ่มอ่าเขาเรียกว่าอะไรโรงงานของอิเล็กสันเมื่อตอนเขาอายุยี่สิบสองปีนะคะ เขาก็เสียภาษีมาตลอดและเขาก็โดนส่งออกไปทำงานต่างประเทศทำงานให้บริษัทสวีเดนเงินเดือนที่ได้รับที่สวีเดนก็ต้องเสียค่ะและภาษีที่ในประเทศอื่นๆอย่างอเมริกาออสเตรเลียสิงคโปร์เสียหมดค่ะยกเว้นที่ดูไบ เพราะเป็นเมืองเปิดภาษีถ้าใครไม่อยากเสียภาษีเรียนเชิญที่ดูไบค่ะนะคะ เงินบำนาญก็ต้องเสียภาษีนะคะ ป้ามี ที่สวีเดนป้ามีบ้านหนึ่งหลังอพาร์ตเมนต์หนึ่งแห่งอพาร์ตเมนต์ขนาดสามห้อง บ้านหนึ่งหลังพร้อมที่ดิน บ้านเนี่ยมีมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้ตกแต่งในตอนนั้น เสียภาษีมาตลอดค่ะเสียภาษีเขาไม่สนนะว่าคุณอยู่ไม่อยู่เขาเก็บค่าขยะค่าโรงเรือน ค่า ภาษีที่ดินเก็บทุกอย่างแต่คนสวีเดนไม่เคยบ่นสักคำ เสีย ตรงถูกต้อง ทุกอย่างหมด แถมเงินที่นำเข้านะคะเงินนำเข้าเงินที่ เรารับจากต่างประเทศ เราขนกลับเราก็ต้องเอาโดนเอามาตรวจสอบ เขาเขาตรวจสอบหมดนะคะและทุกๆหนึ่งล้านโครเนอร์คุณจะต้องเสียภาษี สามเปอร์เซ็นต์ รู้กันหรือยังคะว่า รัชกาลที่สิบวชิราลงกรณ์ ก็เสียภาษีให้เยอรมันไปแปดร้อยล้านยูโร ฟังนะคะ แปดร้อยล้านยูโร eight hundred million ยูโร นะคะเขาก็เสียภาษีนี่คือภาษีมรดกภาษีเงินนำเข้า ที่ไหนก็ต้องเสียภาษีทั้งนั้นนะคะ คนสวีเดนอย่างสามีป้าบอกว่าการเสียภาษีเนี่ยป้าเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยเคยเสียภาษีแบบสมัยก่อนก็เสียภาษีเป็นแบบรายปีนะมันก็ไม่ได้เยอะเราร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆใช่ไหมคะ แต่แต่เราก็ต้องเสีย แต่เราก็ต้องเสียถึงจะปีละ สองพัน สามพัน เราก็ต้องเสีย นี่คือ หน้าที่ของประชาชนทุกคนและ ป้ากำลังจะบอกนะคะมีคนไทยที่รักชาติไทยแต่อาศัยซุกหัวนอนอยู่ในสวีเดน เยอะไม่ใช่แค่คนสองคนละ นะคะเยอะเฉพาะคนไทยที่อยู่ในสวีเดนเนี่ยแสนเจ็ดหมื่นกว่าคนที่ลงทะเบียน เขาให้อยู่อย่างสุขสบายสะดวกสบายทุกอย่างมีรถไฟความเร็วสูง มีสาธารณูปโภคอย่างดีนะน้ำสะอาดน้ำในห้องน้ำนี่ดื่มได้ เหมือนน้ำแร่ อ่าแล้วก็รถไฟเหรอความเร็วสูงสะอาดสะอ้านห้องนงห้องน้ำที่ไหนก็สะอาดสะอ้าน ให้เงินเดือนราคาสูง โดยชั่วโมงขั้นต่ำหนึ่งร้อยยี่สิบโครเนอร์ นะคะแต่มีคนไทยนะคะที่อยู่ จะไม่ยอมจ่ายภาษี แล้วออกมาด่ารัฐบาลสวีเดน นะคะ กูก็แนะนำให้มึงกลับไข่สัตว์นะคะ ป้าก็อยากจะบอกฝากสถานทูตไทยนะคะช่วยสอนกฎหมายขั้นพื้นฐานให้กับคนไทยกันบ้างป้าอายคนสวีเดนว่ะ อาย ตอนที่เราเข้าร่างเป็นคนไทยเพราะพาสปอร์ตยังไม่ได้ยึด อายอายคนสวีเดน แต่ถ้าไปอยู่ในเข้าร่างเป็นคนสวีเดนพาสปอร์ตสวีเดน กูอยากไล่พวกไอ้พวกที่อยากอาศัยเขาอยู่อย่างสุขสบายแล้วเหมือนกับว่า มึงเคยได้ยินคำว่าอ่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายไหมปั้นวัวว่านควายให้ลูกท่านเล่นอ่ะ พวกมึงนอกจากดูดายแล้วนะ มึงเอาละมึงมีรายได้ในประเทศเขาเนี่ยมึงยังไม่อยากจะให้เขามึงอย่ามาอ้างเลยว่ามึงได้เงินจากประเทศไทยอย่างนั้นอย่างนี้ไอสัตว์กลับไปค่ะมึงจะได้ไม่ต้องเสียค่ะไอ้เหี้ย ส้นตีนค่ะเอาเรามาคุยกันนะคะ อันนี้ป้าก็ขอปิดชื่อนะคะใช่ครับการเสียภาษีเป็นหน้าที่ผมอยู่ออสเตรเลียก็เสียภาษี สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บางปีก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ารายได้ศูนย์ปีนั้นไม่เคยบนเพราะได้รับสวัสดิการความปลอดภัยกลับคืนมาอันนี้แสดงเห็นถึงนิสัยสลิมลูกทาสกูเติมให้ เห็นแก่ตัวทวงบุญคุณ ตัวเองเสียภาษีนิดเดียวป้าเพนอย่าลืมแชร์ เซฟเก็บนะครับ ถ้ามันทำ ถ้า มันจะทำขอสัตว์โอ้ยลืมไปได้เลยไอเนี่ยจะขอสัญชาติมันลืมไปได้เลย หรือขอวีซ่าถาวรส่งเอกสารนี้ไปให้พวกเขาเลยรับรองช้าแน่หรือไม่อนุมัติแน่นอนเออขอบอกนะคะเขาเซฟลงคอมเรียบร้อยค่ะเพราะว่าคนที่จะขอสัญชาตินะคะคุณต้องมีประวัติใสสะอาดนะคะ มีการเสียภาษีอย่างถูกต้อง ป้าได้สัญชาติสวีเดนนอกสวีเดนเนี่ยมันเป็นกรณีพิเศษจริงๆและอย่าคิดว่าเขาอยู่ดีๆจะมาขอแล้วได้นะ เขาต้องตรวจสอบไปที่ว่าสามีคุณน่ะเคยเสียภาษีไหมมีปัญญาเลี้ยงคุณไหม เพราะว่าถ้าเกิดเขาให้สัญชาติคุณนี่เขาเลี้ยงคุณทั้งชาตินะคะ คนที่อยู่หลายคนที่ในสวีเดนนะที่สวีเดนน่ะ ไม่ใช่ขอแล้วได้ทุกคนนะ ขอแล้วบางคนได้บางคนไม่ได้บางคนได้เร็วบางคนได้ช้า นะคะ รู้ยังคนพวกนี้มันโง่เลยต้องโยนย้อนหลัง โง่ในที่นี้คิดที่ว่าอะไรรู้ไหมคะ คิดว่าสวีเดน โง่รัฐบาลสวีเดนโง่กูจะมีอะไรได้แล้วกูก็จะไม่ให้ใครนะ ติดนิสัยค่ะคือติดนิสัยกลาแลนมาใช้ครับ เพราะประมาณโชว์ว่าตัวเองเก่ง เอาเปรียบระบบเลี่ยงได้ แล้วเก่งแต่ตรงกันข้ามแต่ตรงกันข้ามในประเทศที่พัฒนาแล้ว พวก ประเทศที่พัฒนาแล้วเอาเปรียบจะโดนประณามจากสังคมนี่เรื่องจริงคนสวีเดนหรือว่าคนยุโรปนี่จะรังเกียจที่สุดคือพวกที่มีรายได้แล้วก็หลีกเลี่ยงภาษีเขาไม่รังเกียจคนจนนะคะแต่เขารังเกียจคนที่หลีกเลี่ยงภาษี มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ทำตัวเป็นคาราวาน ใช้ใช้สวัสดิการของประเทศโน้นประเทศนี้เจ็บป่วยเขาก็ต้องรักษากันตามเรื่อง กลุ่มคนกลุ่มนี้เขาเรียกอะไรว่าเรียกลืมละลืมชื่อแล้วจะแต่งตัวแปลกๆนั่นแหละ นะคะ คนสวีเดนจะเกลียดมาก จะรังเกียจ จะโดนประณามเป็นเรื่องที่น่าอับอายแล้วก็จะไม่มีคนคบ คนความภาคภูมิใจของคนสวีเดนคือการได้เสียภาษี ยิ่งใครเสียได้มากเท่าไหร่คนนั้นจะได้รู้สึกว่าพาวเยอะ เหมือนกับบริจาคเยอะประมาณนี้ฉันบริจาคเยอะฉันเออแท้ เพราะเราเคยได้ยินแบบนี้มาจากสามีเราอุ้ยฉันเสียภาษีเยอะปีเนี้ย เขาไม่ได้มีมานั่งหน้าเครียดแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาเล่นเขาแบบเขาโมโหมากเลยคือส่งเงินห้าล้านเหรียญมาที่สวีเดนโดยตรงล่ะ ส่งมาเป็นรายได้อะบริษัทคือหลังจากที่ตัดสัญญาที่ เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่สิงคโปร์แล้วมันเป็นเงินโบนัสเข้ามาห้าล้านนะ เหรียญนะ ส่งตามมาเป็นรายได้อะแบ่งครึ่งสิคะมึง อันนั้นล่ะเขาโกรธอันนั้นล่ะเขาโกรธอันเดียวอย่างอื่นเขาไม่โกรธอันนั้นล่ะเขาโกรธมากเลย แบ่งครึ่งสิคะมึง เขาบอกว่าครึ่งนึงเลยอะต้องเอาฉันไปอะ แต่จริงๆอันนั้นเท่านั้นแหละที่เขาโกรธว่าต้องส่งมาตามมาทำไมทั้งๆที่รู้ว่าเราจะต้องไปย้ายไปประเทศอื่นส่งตามมาทำไมเนี่ยทำไมไม่ส่งพี่ไปดูบะอันนั้นเราเราเข้าใจเราเข้าใจในเรื่องนี้มาเกิดมาประมาณสักสิบสี่สิบห้าปีเห็นจะได้ละนะคะ สงสัยคิดว่าระบบภาษีประเทศพัฒนาแล้วเป็นอย่างกาลาแลนด์อย่างที่ออสเตรเลียถ้าเงินเดือนจ่ายออกและเข้าบัญชีเราต้องหักภาษี และทำ tax return ไม่ตรงกัน ถูกต้องค่ะถ้าคุณทำ tax return ไม่ตรงกันนะเรื่องยาวค่ะนะคะ เพราะถ้าใครมีพิรุธน่าสงสัยเขาขุดคุยประวัติแบบรัวๆค่ะย้อนหลังห้าปี แต่มีพวกเรียกภาษีครับส่วนมากจะรับเงินสด จากใครที่ไหนล่ะก็ร้านอาหารไทยอาหารจีนนี่แหละตัวดีถูกต้นละค่ะ พวกอันนี้ เอาเปรียบรัฐบาลสวีเดนมากที่สุดรัฐบาลออสเตรเลียหรือที่ไหนมากที่สุด คือ จ้างเข้ามาแบบชั่วครั้งชั่วคราวแต่ถ้ามึงโดนจับก็แจ็คพอตแตกนะคะมึงจะบอกให้มึง แจ็คพอตแตกค่ะโป๊ะแตกนะคะเรามาดูกันค่ะ ป้าขอปิดหน้าไอ้ฮุกควยนี้ไว้นะคะ นะไอ้คนเห็นแก่ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนิดหนึ่ง กู อันนี้อ่านไปแล้วรอบหนึ่งอ่านแบบเร็วๆแต่ตอนนี้จะอ่านแบบช้าๆ กูขอขอบคุณมึงมากๆเลย กรมสรรพากรภาษีสวีเดน ที่มึงตรวจสอบบัญชีกูจนกูต้องจ่ายภาษีให้พวกมึงบานเบิกกูทำงานเป็นพรีเซนเตอร์รับเงินประเทศไทยแล้วค่ะโอนเข้าบัญชี กูในที่สวีเดน พวกมึงก็เช็คของกูแสดงว่าประเทศของมึงคนประประเทศ ประเทศมึงจะไม่มีสิทธิ์เก็บ พวกมึงเอาภาษีกูไปผลาญ ถุย ไอ้กระจอก เพิ่งเสียภาษีเป็นครั้งแรกเนี่ยกูว่าเนี่ย โอ้โหทวงบุญคุณทันทีเลยนะมึง ทวงบุญคุณทันทีเลย กูไม่เห็นรัชกาลที่สิบเนี่ยเขาทวงบุญคุณกับเยอรมันเลยเขาเสียไป eight hundred million ยูโรเขาไม่เคยทวงเลยค่ะมึงเพราะเขารู้หน้าที่ว่าถ้าเขาจะอาศัยอยู่ใน เยอรมันเขาจะต้องเสียภาษีแล้วรู้ไหมคะว่าวังหรือว่าบ้านหรือว่าคฤหาสน์เนี่ย ภาษีมันเท่าไหร่ กี่หลังคะที่สวีเอที่เยอรมันเขาเสียค่ะนั่นคือหน้าที่แต่เงินที่เสียก็มาจากภาษีของประชาชนคนไทยในชาติ คนไทยในชาติไม่พูดกูก็ไม่พูดเรื่องอะไรของกูล่ะแต่กูจะพูดให้พวกมึงฟังว่า มึงคุณดูควรดูตัวอย่างรัชกาลที่สิบที่อาศัยพำนักอยู่ในเยอรมัน ก็ต้องเสียภาษีเหมือนกันมึงเป็นใครล่ะคะไอสัตว์ ถึงจะไม่ต้องเสียภาษีไอ้หน้าส้นตีนไอ้คนหูควยเห็นแก่ตัว แล้วแล้วแล้วมึงรู้ไหมว่าเยอรมันน่ะเลี้ยงผู้อพยพมากกว่าสวีเดนอีกนะฮะไอสัตว์ เงินตรงนั้นเงินใครคะ ก็มีเงินส่วนหนึ่งเป็นเงินของรัชกาลที่สิบ แล้วเงินที่รัชกาลที่สิบเอามาเสียนั่นคือ สามเปอร์เซ็นต์ นะมึงตอนดอกนะกูนั่นคือป้ารู้ค่ะว่าทุกๆหนึ่งล้านเนี่ยมันจะเสียภาษีไล่ไล่ไล่เท่าๆกันไม่ได้ห่างกันมากมายระหว่าง สวีเดนกับเยอรมันนะคะเสียไปแปดร้อยล้านนะคะ eight hundred million ยูโรนะคะเฉพาะภาษีนะคะมึง เฉพาะภาษีนะคะมึงเอากูพูดถึงตรงไหนแล้ววะ เงินนั้นน่ะเงินของคนไทยทำไมพวกมึงเพราะคนไทยไม่มาร้องแรกแหกกระเชิงกับเยอรมันมั่งเพราะว่าเยอรมันเนี่ยรับคนโอผู้อพยพมาปีที่แล้วนะเกือบสองล้านคนที่สวีเดนนั่นนะเขารับมาแค่หกแสนกว่าคนเองไอ้สัตว์ นะคะ คนประเทศหนึ่งไม่มีสิทธิ์เก็บเงิน ไอ้ควายไอ้เหี้ย มึงคงไม่เคยมีเงินมั้งใครๆเขาก็เก็บที่นี่ทั้งนั้นอ่ะพวกโคตรเง่าสักหลาดผัวกูก็อยู่ที่สวีเดนกันทั้งนั้น ลูกเขยกูก็อยู่สวีเดนลูกสาวกูก็อยู่ที่สวีเดนหลานกูก็อยู่ที่สวีเดน ลูกของผัวผัวกูเอ้ยเอ้ยใช่ไหมคุณพูดผิดลูกของผัวกูลูกๆเขาก็อยู่ที่สวีเดนเขาก็มีเงินเก็บกันซื้อบ้านซื้อรถกัน งาไอ้เหี้ย ไอ้หน้าด้านไอ้คนที่ควยเห็นแก่ตัว อยู่ประเทศเขาจะไม่ยอมจ่ายภาษีไอ้เหี้ยกูขอปิดหน้าไว้หน่อยเถอะไอ้เหี้ยป้องกัน คือว่ากูขอด่าจัดเต็มไงไอ้เหี้ยเนี่ย ด่าจัดเต็มอ่าปิดหน้าแม่งโลดเลยถามว่าทำไมอ้าวป้องกัน ป้องกันเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าป้องกันเลยวะ ป้องกันทางกฎหมายแต่ถ้าเกิดเขาเอาไปแปลนะเขาขอบใจกูนะเพราะว่ากูกำลังสอนกฎหมายให้คนไทย ว่ามึงอยู่ไหนมึงก็ควรจะรักษาหน้าที่ของประชาชนผู้อาศัยที่ดี มึงคิดว่าคนที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยน่ะ พวกเขมรพวกพม่าน่ะเขาไม่เสียภาษีเหรอวะ เขาก็เสียแล้วมึงเป็นใครมาอยู่สวีเดนเขาให้มึงอยู่สุขสบายด้วยซ้ำไป ทำไมมึงคิดจะไม่เสียไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเห็นหรือยังคะนี่คือคนไทยที่มันประกาศว่ามันรักชาติแต่มันไม่อยากกลับมันสิ่งที่พวกมันกลัวที่สุดพวกสลิ่มลูกทาสกลัวที่สุดในต่างประเทศคือกลัวการโดนส่งกลับประเทศไทยค่ะมันต้องยอมจ่ายอยู่แล้ว โอเค ประเทศไทยโอนเข้ามาที่ในบัญชีกูพวกมึงก็เช็คแสดงว่าคนประเทศหนึ่งไม่มีสิทธิ์กูตอบไปแล้วนะคะ พวกมึงเงินเอาเงินไปเผาผลาญพวกช่วยผู้อพยพไอสัตว์ถ้ามึงไม่เต็มใจกรุณากลับไปไสหัวกลับไปค่ะไอ้เหี้ยประเทศนี้เขาช่วย ประเทศทั้งเยอรมันนะ แล้วก็ประเทศสวีเดนนะเขาก็ช่วยผู้อพยพ ประเทศเยอรมันช่วยมาเกือบสองล้านคนเมื่อปีที่แล้วแล้วก็แปดร้อยล้านยูโรนะที่ที่รัชกาลที่สิบเสียภาษีไปน่ะ ก็ไปก็ไปช่วยผู้อพยพเหมือนกันเงินภาษีไปช่วยไปช่วยประชาชนไปช่วยผู้อพยพเหมือนกันพวกมึงทำไมไม่พูดใครสัตว์ อ่า ไม่อยากไม่อยากเสียภาษีเหรอคะ กลัวกลัวพวกผู้อพยพได้เหรอคะกลับใส่หัวกลับไปค่ะไอ้เหี้ย ไอ้ส้นตีนกลับไปใส่หน้าส้นตีนคนผู้ควยคนเห็นแก่ตัว ให้มันมาสร้างปัญหาในประเทศมึงนั่นแหละสร้างปัญหาไอ้หน้าส้นตีน กูจะบอกอะไรให้นะป้าพูดไปในคลิปที่แล้วแล้วว่า ผู้อพยพเขาพยายามที่จะทำพูดภาษาสวีเดนให้ได้เพื่อเขาจะได้มีงานทำครูของป้าคนหนึ่งจบปริญญานะคะ ที่สวีเดนแล้วก็เป็นครูของป้าและก็ช่วยแบ่งเบาภาระของคนสวีเดนด้วยการสอนภาษาสวีเดนเป็นทอดๆให้กับผู้อพยพ S F นะคะ S F ก็คือ S คือ Svenska F คือ För För S F S S F เออตัวหลัง in ตัว S I ตัว invandrare invandrare ตรงนี้ก็คือพวก พวกอ่าชาวต่างชาติอย่างป้าเนี่ยนับว่าเป็น invandrare ไหมไม่ใช่นะคะเพราะป้าเป็นสวีเดน แต่ ด้วยเราต้องรับสภาพความเป็นจริงว่าเราไม่สามารถพูดภาษาสแวนได้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเรียนที่โรงเรียน S F นะคะหรือว่า S F คือ Svenska för invandrare นะคะป้าก็เป็นนักเรียนอยู่ที่นั่นและครูของป้าก็คือคน อาหรับที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและก็แบ่งเบาภาระช่วยคนสวีเดนสอนหนังสือ ไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะหลายคน หลายคนค่ะและก็จะเห็นตามโรงพยาบาลทั้งบุรุษพยาบาลทั้ง ทั้งบุรุษพยาบาลทั้งหมอก็มีคน ผู้อพยพในอดีต อย่าลืมว่าผู้อพยพไปอยู่ที่สวีเดนแล้วก็อังกฤษแล้วก็ทุกๆที่ แม้แต่อเมริกา ไปตั้งแต่ก่อนคบพวกคนแม่มันเกิดอีสัตว์ เหี้ยไม่ชอบเขาไปอยู่ที่อื่นไปอีสัตว์ รำคาญขี้เกียจมานั่งสาธยายว่า เขา คือคือมันมีบางส่วนที่นิสัยไม่ดีมันก็มีมันไม่ใช่ไม่มีแล้วก็อย่างมึงไงสันดานเหี้ยนี่ไง อ่าทำให้คนไทยเนี่ยขอวีซ่ายากเข้าไปอีกอย่าลืมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่สวีเดนเนี่ยมันเข้าในระบบคอมพิวเตอร์หมดนะคะ ปกติเนี่ยเครดิตของคนไทยในการถือพาสปอร์ตเนี่ยมันก็อยู่ในอันดับที่ หกสิบกว่า ต่ำกว่าเคนยา กับไอ้เหี้ยนี่ออกมาโวยวายด่ารัฐบาลสวีเดน เพราะมันต้องเสียภาษีก็ไอ้เหี้ยมึงมีรายได้อะมึงไม่อยากมีภาษีมึงก็ไม่ต้องมีรายได้ คนหูควย แม้โกหกสังคมโอ้ยเป็นพยาบาลถุยไอ้ลวงโลก เป็นหนี้เขาก็ไม่ใช้เขาไอ้สันดานไอ้ส้นตีนอันนี้กูไม่พูดหรอกมันไม่ใช่เรื่องของกูกูถือว่ากูพูดลอยๆนะ เอาไปสั่งเอาสร้างปัญหามึงสงสารกูมั่งปากกว่ากูจะทำคลิปได้แต่งหน้าใช้เวลาแต่งตัวเตรียมขอเต้นเจ้าขาลากไอ้สัตว์ นะกูจะสอนมึงคนไทยด้วยกูจะสอน มึงคิดเหรือว่าคนสวีเดนเนี่ยเขาไม่ทำงานหนัก เขาไม่ต้องตื่นตีห้า เตียงแต่งตัวไปทำงานตอนหกโมงเช้า เพื่อไปถึงที่ทำงานทันแปดโมง ไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่สงสารเหรอ มึงไม่สงสารสวีเดนเหรอที่เขามีทุกสิ่งทุกอย่างให้มึงแต่มึงจะไม่คิดอะไรให้ให้อะไรเขาเลย เขามีน้ำสะอาดให้มึงใช้ เขามี รถไฟดีๆให้มึงใช้มีรถเมล์สวยๆให้มึงใช้ มีการรักษาพยาบาลที่ดีให้กับมึง ถ้ามึงดากดากมึงเป็นมะเร็งตาเอ็นมะเร็งรูรูตูดกวงโบเนี่ยเขาก็ไม่ทิ้งให้มึงตายต่อให้มึงไม่ได้เสียภาษีสักบาท มึงเสียภาษีเขาก็คืนให้มึงแต่มึงทำผิดเองไอ้สัตว์คิดจะเลี่ยงภาษี มึงก็ต้องโดนปรับบานเบอะตูดบานมันก็เรื่องของมึง อ่ะต่อ คนสวีเดนเขาสร้างประเทศมาเนี่ย เขาเคยบ่นสักคำไหม ว่าเอ้ยมึงอย่าเข้ามาอย่างเขารับคนเขารับมึงมามึงจะมามึงควรจะทำหน้าที่ผู้อาศัยที่ดีค่ะไอสัตว์ นะ ไอ้เหี้ย ทำเป็นทำเป็นผู้อาศัยที่ดี ถ้ามึงไม่อยากเสียภาษีมึงอยากได้รับความเห็นใจอยากสงสารมึงกลับไปกะลาแลนด์ปะมึงกลับไปเมืองไทยที่บอกดีนักดีหนาใครเหี้ยไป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 ใส่หัวไปชิวชิว ไอคนเห็นแก่ตัวคนทุกควยชิว กูอยากจะรู้เหมือนกันไอ้คนไทยที่ตามตามมาอยู่ในในสวีเดนเนี่ยมึงเห็นแบบเนี้ย มึงรู้สึกยังไงบ้าง พวกมึงก็มาอาศัยเขาอยู่ มึงลองถาหันถามไปถามผัวมึงสิหันไปถามเมียมึงสิที่เป็นคนสแวนเนี่ย ว่าเขาเสียภาษีไหม มึงหันไปถามเขาสิ ใครๆเขาก็เสียดังนั้นทันทีที่เขามีรายได้ ไอ้สัตว์นรก ไอ้เหี้ย อะไรนะเต้นจนขาลากสุดท้ายกูเสียภาษีเพราะกูทำงานเป็นพรีเซนเตอร์ กูขำแพ้ได้ปะ <laughs> พรีเซนเตอร์สินค้าอะไรไม่ทราบค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้นะคะกูจะบอกกูขำที่ผายแล้วตรงมันเขียนเขียนนะกูขำไปละตอนแรกหวานกูยังไม่ขำมามาอีกรอบนึงกูขำขำอ่ะ ถามว่ากูเลิกไหมกูไม่เลิกแน่ <laughs> ถามว่าไง เพราะว่า ไม่เลิกนี่คืออะไรเอาก็กูบอกแล้วให้มึงเลิกซะเลิกแล้วก็กลับไปเต้นที่ประเทศไทยมันกลัวที่สุดค่ะกลัวการถูกส่งกลับประเทศไทย กลัวที่จะไม่อยู่ไม่ได้อยู่ที่สวีเดน อ่านะ มึงอย่าลืมนะมึงยังไม่ได้สัญชาตินะ แล้วอย่างมึงเนี่ยสะสมคดีไว้นะสะสมไว้เยอะๆไอสัตว์กูบอกซะก่อนนะคะแล้วป้าก็บอกกับทุกๆคนเลยนะคะว่าคุณจะต้องทำประวัติคุณให้ใสสะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แม้แต่การขอเงินรัฐบาลกิน คุณไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะคะ แต่มันก็ทำให้การขอ สัญชาติของคุณ ยากขึ้น โอกาสน้อยลงลิบหลีลงเปอร์เซ็นต์มันต่ำลงเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นการ ป้าบอกกับนักเรียนที่โรงเรียนป้าที่สมัยที่ป้ายังเรียนอยู่กับเขาป้าบอกว่าอย่าสร้างปัญหา อย่าสร้างคดี ถ้าคุณสร้างคดี ป้าเอาตัวอย่างคนที่เป็นพม่าให้ให้เพื่อนดูว่าเนี่ยคนนี้เขาเป็นพม่าแล้วเขาได้สัญชาติฉันเห็น ฉันเห็นบัตรเขาแล้วฉันเห็นพาสปอร์ตเขาแล้วเขาได้เพราะเขาทำหน้าที่อย่างถูกต้องเขาทำงานเขาเป็นนักเรียนเขาเสียภาษี แล้วก็เป็นคนอบอ้อมอารีช่วยเหลืออย่าลืมนะคะการที่โอ้ยขี้เกียจเล่าแม่งฟังเยอะแยะเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน รักษาตัวให้ดีถ้าอยากจะได้นั่นอะแต่อย่างเงี้ยมึงมึงเตรียมตัวแต่ไอ้เหี้ย แล้วเห็นใครเขาบอกมันเอาพาสปอร์ตมาโชว์มึงเอาหน้าพาสปอร์ตโชว์หน่อยไอ้ไอ้ส้นตีน นะมึงอย่าไปลวงโลกเขาเยอะ ได้ข่าวว่าใครใครเข้าไปถามใครรู้ทันก็ด่าเขาถั่วไอ้ส้นตีน โอ้ยเอเอเฮียสมควรแล้วที่มันเป็นอย่างเงี้ย คนที่เขาอีกคนนึงอะนะ แบบเดียวกันเนี่ยเขารวยเป็นเจ้าของร้านเพชรไปแล้วกูอวยแม่งเลยถามว่าทำไมเอ้าก็คนรวยกูก็อวยสิคะคนเขานี่เขาเรียกว่าคนรู้จักผิดชอบชั่วดีพวกนี้เทวดารักษา อ่ะถามว่ากูเลิกไหมกูไม่เลิกแต่จะไม่มีการหมุนเงินในสวีเดนเรื่องมึงไอสัตว์ ถ้ากูรู้ว่ากูรับเงินค่าพรีเซนเตอร์ <laughs> เป็นแสนเป็นล้านนี่เห็นไหมคนไทยเห็นไหมมันรับต้องเป็นแสนเป็นล้านมันไม่คิดจะแบ่งปันให้ใครอ่ะ มันไม่คิดจะแบ่งปันภาษีอ่ะอย่าลืมนะคะสมมุติว่ามันได้ค่าพรีเซนเตอร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะของล้านหนึ่งอ่ะเท่าไหร่มันไม่คิดจะแบ่งให้ใครเลยมันมีแต่จะเอาเนี่ย มึงยังจะตามมันอยู่อีกเหรอฮะ คนเห็นแก่ตัวอย่างนี้มึงยังจะตามอยู่อีกเหรอมึงควรไปสนับสนุนคนไทยที่สร้างชื่อสร้างเสียงให้คนไทย กูไม่แนะนำว่าชื่อไหนชื่ออะไรนะมึงไปตามเองไปซื้อกับคนที่เขา ทำให้คนไทยดูดีคนแบบนี้มันจะทำให้คนไทยเนี่ยสิอาตายแล้วยี่สิบห้านาทีทำให้คนไทยเนี่ย เข้าประเทศอื่นๆยากขึ้นนะคะปกติแม่งก็ยากอยู่แล้วเจอแบบนี้มึงว่ายากปะ นะคะ มึงไม่หมุนเรื่องมึงไอ้สัตว์ กูทำงานให้ไทยไม่ได้ทำงานให้สวีเดนไอสัตว์กลับไปสิกลับไปอยู่สวีเดนเอ้ยกลับไปอยู่เมืองไทย กลับไปเลย กลับไปใส่หัวไปชิวชิวไม่อยากเสียภาษีกลับไป กูคนสวีเดนไล่มึง กลับไป เฮีย ไม่อยากเสียภาษีกลับไป โอ้ยทำงานให้ไทยแต่ตรวจสอบยอดยอดมึง ถ้ามึงไม่อยากให้สวีเดนตรวจสอบยอดมึงง่ายนิดเดียวไอสัตว์ใส่หัวกลับไปซะ กูปิดตาค่ะกูบอกไอ้คนผู้ควยแบบนี้ปิดไว้เพราะอะไรไม่ให้มันเล่นเราทางคดีเพราะเอากูปิดหน้ามึงแล้วไอสัตว์นะอ่า อ่าจำไว้เนี่ย จำไว้นะคะคนไทยสังคมสวีเดนเนี่ยรังเกียจที่สุดคือคนที่เลี่ยงภาษีค่ะ นะคะ คนผู้ควยอย่างเงี้ยต้องไปแปลส่งรัฐบาลค่ะตรงเนี้ย จริงๆว่ะต้องแปลส่งรัฐบาล มีคนเขาบอกแล้วเดี๋ยวเขาจะแปลส่งรัฐบาลสวีเดน ฮะ ดูซินี่คือตัวอย่างคนไทยที่ทำตัวว่าเนี่ยกูเป็นคนดี กูเป็นคนรักชาติ แต่ไปอยู่ที่อื่นน่ะทำให้คนอื่นคนไทยคนอื่นน่ะเสียเสียเสียหายอีกไม่รู้จักเท่าไหร่มึงร้องไห้ทำไมไอสัตว์กลับประเทศไปไข่คนหูควย คนเห็นแก่ตัวอย่างเงี้ยแม่งไปอยู่ไหนนะขนาดเรานะบอกตรงๆนะคะ ป้าเป็นคนขี้เหนียวแต่หน้าที่ที่ต้องเสียภาษีป้าต้องเสีย อีกหน่อยป้าก็ต้องเสียภาษีมรดก เสียภาษีป้าเตรียมใจที่จะต้องเสียมันหน้าที่ของเรา ให้มันเนี่ย จำไว้คนไทยถ้ามึงจะเข้าสวีเดนยากขึ้นกับเพราะคนส้นตีนพวกเนี้ยสร้างประวัติศาสตร์ให้มันขึ้นในคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์สวีเดนไม่เหมือนคอมพิวเตอร์ไทยนะคะเขาตรวจสอบได้หมดนะคะ และมันไปเป็นเขาเรียกว่าเป็นคะแนนเสียให้กับคนไทยอีก ฝากถึงสถานทูตไทยนะคะ กฎหมายอ่ะทุกเนี่ยขอฝากเลยก็กราบวอนเลยนะพวกมึงเนี่ย วอนเลยทุกประเทศเลยสอน กฎหมายง่ายๆให้กับคนไทยเพื่อให้คนไทยได้ยกระดับไม่เป็นที่รังเกียจของชาวต่างชาติ ไม่เป็นที่รังเกียจกับคนที่เราจะไปอยู่ประเทศนั้นๆทำไมเครดิตประเทศเราถึงได้ต่ำกว่าเคนยางั้นแสดงว่าเคนยาเนี่ยยอมเสียภาษี ยอมทำตามกฎหมาย แต่คนไทยดูสิ มึงรู้หรือเปล่าว่าคนสวีเดนหรือคนยุโรปหรือคนที่ไหนๆเขารังเกียจที่สุดไม่อยากคบค้าสมาคมคือคนที่เลี่ยงภาษีแล้วมึงคือคนไทยค่ะไอสัตว์ กลับไปไอ้เหี้ย ไอ้หน้าด้านกลับไปชิวกลับไป ไม่อยากเสียภาษีกลับไปกับไอ้เหี้ย ที่มึงเขียนอยู่มันบ่งบอกถึงจิตใจของความเห็นแก่ตัวมึงคนเห็นแก่ตัวมึงกลับไปไอ้เหี้ย